อันนี้เป็นอินเทอร์เน็ตฟรีนะครับสำหรับ คนที่ไม่มีเงิน เติมอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือว่าเน็ตหมดนะครับ ก็ใช้ Wi-Fi ฟรีนะครับของ AIS ก็ได้นะครับ ของ True Move ก็ได้นะครับ ที่ 7-Eleven ทุกสาขาครับ แล้วก็ Wi-Fi ห้างก็มีนะครับอย่างเช่น Lotus แล้วก็ Big C ก็น่าจะมีครับ แล้วก็ Wi-Fi ที่ต่างๆนะครับ หรือ Wi-Fi ผู้ว่าก็ได้นะครับ Wi-Fi ที่อยู่กับไอ้ตรงป้ายรถเมล์นะครับ มันจะมี เราเตอร์อยู่ แล้วก็ username นะครับอีตรงหน้าจอนะครับ มันจะมีบอกอยู่ เราก็หามากรอกลงนะครับ ถ้าเน็ตเราหมด อย่างเช่นอันนี้เป็น เน็ตฟรีของ AIS นะครับ จากนั้นเราก็กรอกเบอร์โทรลงไปนะครับ เป็น เครือข่ายอะไรก็ได้ครับ เป็น AIS ครับผม จากนั้นก็รอรหัสครับ รหัสมาแล้ว 553274 มันจะให้เราใช้ประมาณ ไม่นานเท่าไหร่นะครับ เราก็ค่อยเข้ามาเชื่อมต่อใหม่ก็คือมา เล่น Wi-Fi ใหม่ครับ Wi-Fi AIS ก็คือปิด Wi-Fi แล้วก็เปิด Wi-Fi แล้วก็ เลือกเป็น AIS Super Wi-Fi นะครับ แล้วก็กดลิงก์เข้าไปมันจะให้เรากรอก เหมือนเมื่อกี้นะครับ เราก็กด ใช้เน็ตฟรีของ AIS นั่นแหละครับ แล้วก็กรอกเบอร์โทรลงไปนะครับ แล้วก็รอรหัส OTP แล้วก็กรอกลงไปครับ เราก็จะใช้เน็ตได้แล้วนะครับ ถ้าเป็นของเครือข่าย True Move ก็คล้ายๆกันนะครับที่ 7-Eleven มันจะเป็นชื่อ True Move H High Speed หรือเปล่า หรือ True Move High Speed นี่แหละครับ ลองหาดูครับผม ก็อันนี้คือมีเน็ตแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเข้าเน็ตดู เข้าเน็ตได้แล้วนะครับ